อันนี้ก็จะเป็นรถทั้งหมดนะที่ทางทีมงานของเราจะปล่อยในวันนี้ โอ้โหเทาแรมโบนี่ 3 แล้วก็ขาว 1 เดี๋ยวคันที่พี่ต่ายจะปล่อยวันนี้เป็นคันไหนเดี๋ยวจะพาไปดูกัน ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะดูชุดวันนี้นะครับมันเป็นวันหยุดก็จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน พศ 2565 นั่นเอง อันนี้จริงก็พี่ต่ายมี plan จะหยุดเที่ยวยาวหลังสงกรานต์นะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็โอเค drop ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดือนหน้านะแล้วมาเช้าตื่นขึ้นมา โอ้ เขาเรียกว่ายังไง เจอคอมเมนต์หนึ่งดุเดือดมากเกี่ยวกับรถญี่ปุ่น ไม่รู้ไปโกรธไปแค้นอะไรมา โกรธมากๆนะลักษณะ <laughs> โอ้ยที่มันขายได้คนมันไม่มีเงินหรอกรถญี่ปุ่นนะ <laughs> คนจนใช้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย <laughs> อะไรอีกคอมเมนต์หนึ่งนะ อะไรนะที่มันขายได้เป็นว่าประเทศไทยอ่ะ คนจนอ่ะ มันเยอะกว่าคนรวยใช่หรอก ประเทศไหนวะที่คนรวยมันเยอะกว่าคนจน <laughs> ไปดูรถเรา FC จากเกาหลีไปดูว่าเป็นรุ่นไหนกันเชิญครับ อันนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนควรจะเอาที่ปัดน้ำฝนมาแนบกับกระจกแบบนี้ดูนะ นี่พอรถเคลื่อนตัวปุ๊บมันจะลงเองครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาปล่อยในวันนี้ก็มันเป็นวันหยุดแต่ว่าลูกค้าสะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วคันนี้มันมีที่มาที่ไปนะเอาจริงๆนะเจ้าเทาแรมโบทางของคุณพี่หนูไกล FC จากอำเภอหนองหงเนี่ยแล้วก็สามีทำงานอยู่เกาหลีเนี่ยก็เป็น FC ของพี่ต่ายด้วยเขาไม่ได้สั่งแกนะเจ้าเทาแรมโบเขาสั่งเป็นเจ้าตัวบรอนเงินแต่ฉันสั่งผิดสั่งเป็นแกมานะครับพอตอนลูกค้ามาจ่ายเงินเนี่ยก็เรียกได้ว่า เจ้าตัวเทาแรมโบคันนี้หน้าเหวอเลยทีเดียวเฮ้ยแม่ไม่รักเราหรือเปล่าวะเขาบอกว่าผิดสีผิดสีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอลูกค้ามาเจอความออดอ้อนของมันนะ ก็เรียกได้ว่าเอ้ยสีนี้ก็สวยเอาสรุปได้ขาย <laughs> คันนี้นะครับเป็นของคุณพี่หนูไกล FC จากอำเภอหนองหงนั่นเองก็เป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด Z นะครับเกียร์ธรรมดาตัวนี้ราคา 747,000 บาทนั่นเองโดยรุ่นนี้นะครับเขาจะออกแบบเจ้าตัวในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED ตัวนี้มีไฟ เขาเรียกว่าไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้เช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถติดตั้งชุดสเกิร์ตของเจ้าตัว X Series เพิ่มได้นะครับ หากเราต้องการแล้วหน้าเขาโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้เรียกได้ว่าตัวเกรด Z นะครับถึงมันเป็นเจ้าตัวเตี้ยและเป็นตัวแคปแต่มันก็หรูหราไม่แพ้ตัวยกสูงเลย ในส่วนของระบบความปลอดภัยเนี่ยเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชัน มันก็มีมาให้แบบครบสุดๆเลยทีเดียว พอเรามามองด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเจอเจ้าตัวกระบะท้ายที่มันมีขนาดใหญ่เนี่ยสามารถบรรทุกได้เยอะเรียกได้ว่าเป็นรถที่ทำเงินจริงๆ แล้วก็มีความหรูหราด้วยมาพร้อมกับเจ้าตัว Max นะครับขนาด 16 นิ้วเป็นแม็กสี two-tone นั่นเองนะครับด้านหน้าจะปัดเงาส่วนด้านในก็จะเป็นสีเทาบันไดข้างด้วยความที่มันเป็นตัวเตี้ยมันก็ไม่มีมาให้ แต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าก้าวจึกเดียวมันก็เข้าไปในตัวรถได้แล้วอ่ะไปชะเง้อดูแม็กสวยๆของมันกันบ้างนะ เจ้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับแม็กซ์ปัดเงาแบบที่พี่ต่ายบอกไปน็อตล้อ 6 ตัว แล้วก็บอกเลยว่าถ้าใครนะครับเผลอหลงไหลเปลี่ยนแม็กตัวนี้ออกไป มันอยู่ได้ไม่นานมีคนมาเอาต่อแน่นอนเบอร์ยางที่ใช้นะครับก็จะเป็น 215 70 16 นั่นเองกันสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นเจ้าตัว coil spring ตัวนี้นะครับวงเลี้ยวถือว่าแคบมากๆเพียงแค่ 6 เมตรเท่านั้นเองตัว สัญลักษณ์ของ Space Cab มันก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบ built-in นะเวลาที่จะยกก็ต้องทำแบบที่พี่ต่ายทำให้ดูแบบเมื่อกี้คันนี้ติดตั้งในส่วนของฟิล์มกันสาดเรียบร้อยแล้วนะรุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับตัว มือเปิดประตูที่มันเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าอันนี้ปิดโครเมียมเข้าไปก็เรียกได้ว่าหรูหราสุดๆเลยทีเดียวกระบะท้ายรุ่นนี้มีขนาดใหญ่เฮ้ยสติกเกอร์มหามงคลยังไม่ได้ติดให้เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จต้องรีบจัดการติดไฟเบรกดวงที่3ก็มีมาให้เช่นเดียวกันเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนั่นเองตัวนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับตัวไฟท้ายที่มันเป็นไฟท้ายรมดำให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากนอกจากคนขายตัวดำแล้วนะครับไฟท้ายมันยังรมดำอีกนะครับแต่พิเศษสุดๆที่ไฟท้ายมันจะเป็นไฟท้ายแบบ LED เปิดแต่ละทีโอ้สว่างจ้านะตัวกันชนท้ายเป็นแบบ built-in นะครับ built-in ถึงมันจะไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถก็ช่างเถอะสามารถถอดได้แต่ว่ามันก็ออกแบบให้มีความสวยเข้ากับตัวเกรด Z คันนี้ถูกต้องไหมล่ะตัวมือจับของเขานะครับด้านท้ายเนี่ยมันจะเป็นมือจับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถพิเศษตัวนี้มันมีอุปกรณ์ความปลอดภัยก็คือเจ้าตัวกล้องมองหลังตัวนี้นี่เองช่วยให้เรานะครับปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายเวลาที่เราต้องถอยจอดอันนี้นะ FC จากเกาหลีเฮ้ยฉันอยากดูรถฉันนะครับพอมาดูพางผิดสี <laughs> แต่เทาแรมโบ มันสวยนะเรียกได้ว่าเฮ้ยถึงเขาไม่ได้ชอบแกแต่แรกนะครับแกไม่ถูกเลือกแต่แรกแต่เขามาเจอการออดอ้อนของแกเนี่ยแม่เอาหนูกลับบ้านเอาหนูกลับบ้านเด้อหนูรอมา3 เดือนเอาหนูกลับบ้านเลยเขาก็เลยสีนี้ก็สวยนี่ตอนแรกเขาเลือกบลอนด์เทาเราก็เข้าใจว่าบลอนด์ก็บลอนด์เทาก็เทาเอาเทานี่แหละ เพราะตัวนี้เป็นเทาใหม่นะครับเทาแรมโบไปดูด้านในกันไปทีนี้เรามาดูภายในของเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด S สีเทาเกรด Z สีเทาแรมโบราคา 147,000 บาทคันนี้กันบ้าง อันเมื่อจริง ๆ เมื่อกี้นะครับมันมีเจ้าตัว 4 ประตูสีเทาแรมโบตัวเกรด Z นี่แหละแต่งแม็กซิ่งนะถ้ามีจังหวะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวบาน cab ที่มันเปิดได้กว้างถึง 90 องศาเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเวลาที่เราจะขึ้นลงเข้าไปภายในบริเวณ space cab ก็สามารถทำได้สะดวกสบาย แล้วก็ภายในห้องโดยสาร มันออกแบบให้มีความกว้างโอ่อ่าหรูหรานะครับถึงจะเป็นรถญี่ปุ่นราคาไม่ถึง 10 ล้านก็ช่างเถอะแต่มันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะ ประหยัดราคาขายต่อดีนะ <laughs> ย้ำเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวที่เขาเรียกว่าเป็นแผงด้านข้างประตูที่มันมีการบุนุ่มมาให้นะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้า เป็นสีดำเงาหรือว่าดำ piano black ที่พี่ต่ายชอบสุดๆ มันพิเศษสุดๆ มันพรีเมียมมากๆ โอ้อีซูอะไรมันจะดีขนาดนี้นะ ก็จะเป็นเจ้าตัวหมอนรองศีรษะนะโอ้เนี่ยมันออกแบบให้เหมือนรถสปอร์ตเลย แล้วก็เฮ้ยเบาะนั่งของมันอะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะลดการสะสมความร้อนความอับชื้นแล้วก็ด้านข้างของเบาะมันเนี่ยจะมีเจ้าตัวปีกขนาดใหญ่นะตัวนี้มันช่วยโอบสรีระของเราให้เรานั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นเบาะมันก็จะมาเป็นเบาะลายใหม่ที่สำคัญนะ มันสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนี่ฝั่งของผู้โดยสารก็เหมือนกัน แล้วก็ บริเวณแผงคอนโซลด้านหน้านะครับ มันก็จะมีการบุนุ่มมาให้ เรียกได้ว่าหรูหราสุดๆเลย โอ้เงินที่จ่ายไปแค่ 700,000เนี่ยโอ้จิบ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 นะครับสำหรับออปชันที่ได้มากล้องมองหลังนะครับ มันจะมาคู่กับหน้าจอขนาดใหญ่ 7 นิ้วนะ ตัวนี้รองรับสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นตระกูล Android หรือว่าตระกูล iOS Air นะครับ ออกแบบให้มีความหรูหราใช้งานได้ง่ายนะครับ เหมาะสุดๆเลย แล้วทีนี้ประเทศไทยตอนนี้ PM 2.5 มันเยอะมากนะ นอกจากโควิดแล้วฝุ่นก็เยอะ มันกรองได้ด้วย กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย โอ้ว้าวจริง ๆ เลย อันนี้ก็จะมาพร้อมกับเกียร์นะครับ ตัวนี้มันเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เจ้าตัวเกรด Z ตัวนี้มันไม่มีเกียร์ออโต้ให้เลือก มันมีเฉพาะเกียร์ธรรมดา แล้วกระปุกเกียร์ของมันเนี่ยออกแบบเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับ สั้นกระชับด้านบนอะคริลิกแล้วหุ้มหนังมาด้วย ฐานมันก็หุ้มหนังอีก โอ้โห เกียร์มันเนี่ยให้อัตราทดที่ต่อเนื่องแล้วก็ขับสนุกมาก ๆ เลยทีเดียว พวงมาลัยสปอร์ต 3 ก้านนะครับ มาพร้อมกับ multifunction คือฝั่งขวาเนี่ยมี cruise control ให้ควบคุมความเร็วจากพวงมาลัยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายได้ใจไปเลยนะครับ ควบคุมเจ้าเครื่องเสียงนุ่นไป เรียกได้ว่าไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนกันเลยทีเดียว กุญแจมาพร้อมกับกุญแจถึงจะไม่อัจฉริยะ แต่ว่ามันก็เป็นกุญแจรีโมทพร้อม Immobilizer มีตัวป้องกันการขโมยนะจ๊ะ ตัวเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่า เฮ้ย มันไม่มี 3.0 ให้เลือกแต่ถึงชั้นเป็น 1.9 นะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น generation ที่ 2 แล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีการถูกปรับแต่งชิ้นส่วนต่างๆ ให้มีความแข็งแรงทนทาน มีความเสถียรสุดๆ เลยทีเดียว 1,900 ซีซี 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรนี่มีเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่นะครับช่วยให้มันตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเวลาที่เราต้องใช้ในเรื่องของพละกำลังแรงม้าแรงบิดพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของมันแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักเราจะไปดูเจ้าของเขาเขาจะได้ฤกษ์9โมงตอนนี้ก็8โมงนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าของเขาหน้าตาเป็นเยี่ยงไรสวยหรือไม่สวยมันรถหรือไม่แต่ต้องหล่อต้องสวยมันรถแหละคนใช้อีซูซุนะครับรถดีทุกยี่ห้อนะโดยปกติของพี่ต่ายไม่เคยเทียบนะครับไม่เคยไปเทียบกับทางยี่ห้ออื่นว่าเขาดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยมารยาทนะเราดีทุกยี่ห้อดีทุกยี่ห้อแล้วแต่ใครชอบใครสะดวกแต่หัวร้านชอบอีซูซุเดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าของรถกัน